ลูกคุณมีปัญหาด้านพฤติกรรมที่รุนแรงไม่ตั้งใจเรียนแถมยังล้อชื่อพ่อแม่ของผอ.ด้วยทางโรงเรียนจึงไม่สามารถรับลูกคุณเข้าสถานศึกษาได้แต่ถึงได้ก็แปลว่าเราต้องไล่เด็กคนอื่นที่เขาอุตส่าห์อดทนพยายามและสอบเข้าได้ด้วยตัวเองซึ่งมันเป็นการที่ไม่พูดมากว่ะ แกโดนไล่ออก เห็นไหมล่ะลูกรวยมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กที่ผมมาแทนเหรอครับ
คุยขยะหาของกินใครสน
พ่อกินเหล้าบนรถมันไม่ผิดกฎหมายเหรอ
ผิดแต่พ่อไม่สน รถพังหมดเลย
ตายหมดเลย ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตติดคุกหัวต้นแน่ จะติดสินบนเจ้าหน้าที่เหรอ ผมได้กลิ่นแอลกอฮอล์ กลับบ้านปลอดภัยนะครับ นี่ค่าอะไร
ผมต้องใช้รถ คนรวย คดีขับรถชนตึกเมื่อไหร่จะเริ่มสอบสวนล่ะครับ
เดี๋ยวผมตามเรื่องให้นะครับ ก็นานอยู่หรอก เฮ้ยแค่มันให้เงินคุณคุณก็ไม่ทำอะไรมาแล้วเหรออย่างนี้ถ้าใครทำผิดแต่มีเงินก็ไม่ต้องติดคุกแล้วสิแล้วคุณมีเงินไหมล่ะ
ก็มีนิดหน่อยทำอย่างนั้นทำไม
ยายเข้ามาทำอะไรในป่าสงวนเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก ยายแค่มาหาของไปทำกับข้าวเฉยๆนิดหน่อยคงไม่เป็นไร
เอามานี่ ไม่ได้เรื่อง ฮัลโหล KFC ช่วยส่งไก่ทอดชุดใหญ่มาที่บ้านผมที ใช่บ้านแพงๆที่ตั้งอยู่บนใจกลางสวนอนุรักษ์ไงมาไวๆล่ะ
หยุดอย่าขยับ
เศรษฐีปลูกบ้านบนสวนอนุรักษ์โดนตักเตือน ตายายเก็บเห็ดกินข้าวแดงตลอดชีวิตมีแต่ข่าวไร้สาระไม่แปลกใจทำไมประเทศถึงไม่นี่มันวันอะไรเนี่ย แล้วตำรวจไปไหนหมดเนี่ย ฮัลโหลคุณผอ.นี่เองลูกผมเป็นไงบ้างล่ะลูกคุณมันบ้า ฮัลโหลยังอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยใครปามา
โอ้
นั่นไงไอ้รวยที่ทำชั่วแล้วไม่ติดคุกอ่ะฆ่ามัน
ฆ่าคนมันผิดกฎหมายเดี๋ยวก็โดนตำรวจจับหรอก เดี๋ยวมันจะชอบตำรวจมากนี่
ไม่ไปอยู่กับมันเลยล่ะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะเฮ้ยหนูพอรู้บ้างไหมว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นก็เพราะคุณกับเจ้าหน้าที่ติดสินบนกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวและหนีปัญหาที่ตัวเองก่อขึ้นไว้
ก็ไม่ได้แย่อะไรนี่
ก็ไม่ได้แย่เหรอเมื่อสังคมมีกฎหมายที่ถูกใช้อย่างไม่เท่าเทียมและไม่สามารถลงโทษคนผิดได้สังคมก็เลยบอกช่างหัวกฎหมายและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
โอเคฉันทำให้สังคมล่มสลายแต่ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนใครนี่ฉันได้กลิ่นคนรวย โอเคเดือดร้อนฉันเนี่ยแหละ ขอเข้าไปหลบในถังขยะหน่อยสิ
ไม่ คุณสมควรโดนแล้ว
เอ้ยฉันไปทำให้เธอโกรธมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมถึงต้อง เธอคือเด็กที่โรงเรียนนี่ เรื่องยัดเงินผอ.ไม่ถือสากันเนอะ
โอ้ ผมไม่ถือสาหรอกครับ
ผมถือสาก เฮ้ยมันอยู่นี่ เฮ้ยใจเย็นๆก่อนทุกคนเรื่องนี้เราค่อยๆคุยกันก็ได้ ถอยไปผมมีเงินเย้ เย้ วันหลังถ้ามีใคร
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too
I'm about to go off, the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting forgotten soul, so stop, drop, and roll.
With the
You lost all control and pop off your bold. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she home, it's tick tock to close. I ain't stopping though, it's hip hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping down, no, my pockets grow. You can't stop the show, so get rocking on.
So let me.